สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับรายการอะไรก็ไม่รู้นะ ว้าเย่ต้อนรับหน่อย สวัสดี คนก่อนเหมือนเคยครับ คุณหนึ่งดีดูดำนะครับผมนี่ครับก็ได้เวลาตรงเวลาแล้วนะ
อ้าว
อ่า ตรงเวลาตรงเวลาชิง เนี่ยเห็นไหมทักทายหน่อยสิ
ทักทาย
เหลืออีกเลยไม่ ทำไมกูตีไม่เข้าวะไปลงไปคุณเมืองต่อทำกิจกรรมสอง
กิจกิจกรรมยามเช้า
เออกิจกรรมยามเช้านี่มันเช้าตรงไหนวะน่ะ
มันค่
มันค่ำหรือเช้า
ำกิจกรรมยามค่ำอ่ะ
อ่า ตอนแรกผมก็พูดไปแล้วนะ ใคร พวกพวกคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เจอแม่คุณหนึ่งใช้นะครับผม ไม่ได้ใช้หรอกอันยังไง
แค่เรียกครับ
เออใครเรียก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 กูเงียน
มึงมันกี่
กูมันเงียน
มึงมันกี่
กูเงียน เงียนไม่รู้อะ อยากเห็นชิโร่ฟิตอีก อยากเจอเพชรเหมือนแต่ก่อนแล้วขุดแบบไหนวะเจอเพชรเหมือนแต่ก่อนอะ ขุดเป็นชั้นใต้ดินเลย
จะ เจอเยอะมาก
ใช่เยอะๆใช่ไหม เฮียเฮียเฮีย กูมันเงียบ กูเงียบพูดมันโนปี เดี๋ยวเรียกทุกคนผมชื่อโนปีเดี๋ยวนี้กูมันเงียบ ใช่ กูมันเงียบ
มึงมันกี่
กูมันเงียบ
มึงมันกี่
กูมันเงียบอยู่นะเลยแหละ เอ้ยตรงนี้เอาไว้ทำชาได้ดีวะ มันสปาวเบ้ ขุดภาษาหาหอกเลยวะ โอ้สวยงามมาก ถึงอันนั้นหรือยังวะ อุ้ยเก่งที่ไม้เลยมึงอะนับถือ
อะไรวะ
เออ
ไปไกลๆไปไกลส้นตีน
ไม่ไปมันหา ไอสัตว์นี่แน่ อ๋อ what the fuck no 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 นี่
เออ
ไปตีเจ้า
หาเรื่องเหรอ
ไอ้แย่ ขอโทษขอโทษ อยากเจอเหรอเฮ้ย บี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  บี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  กูมันเงียน
มึงมันเกย์ ป้าเน้นอาหารรสพอด้วย
เออนี่คือภาคเท่าไหร่แล้ววะภาค
พาที่สอง ละมั้ง
สามอ่ะ
พาอาหารรสไวมาก
สามสองไม่รู้ละโอ้ช่างมันเถอะ
ดูดิอาหารรสเป็นกองเลย
แล้วแต่มึง
เอ้า ไม่สนอีก
แล้วแต่มึงบาย
ใครบอกให้มึงพูด
เออกูอยากพูดโอ้เจอ redstone เราหยุดไข่ บานั้นจะนุ่มหนึ่งเข้าใจหินขุด
เจอแล้วเหรอ เจอไวจัง
เฮีย หินขุดไม่ได้เหรอ redstone ก็นึกว่าหินขุดได้
ทำไมเนื้อแกะถึงย่างไม่ได้วะ part ที่แล้วยังทำได้มัน
มันมันเออพอที่เรายังทำได้แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ละ มันเป็น bug โอ้ย what the fuck ทำไมมึงไม่ว่าง
เป็นหาเหวอะไรวะ กูเผาเหล็กไว้นี่นะ
เออพอเลย
อ่า
กูมันเงียบ
มือมันเกย์
กูขี้เกียจขึ้นแล้ว what the fuck แบบ
เฮ้ยอย่าทำจะตายแล้ว
อย่าทำ ฉันจะทำให้ความรัก อาชิโนมุกิเออ ดีกูได้แล้ว
เฮ้ยเน็ต อย่าแย่งกันดิ
เย้กูได้อีกแล้ว
เน็ต
โอเคแล้วทำการไปขุดไอ้เหรียญนั่นดีกว่าเฮ้ยหนึ่งเรามา
อะไร
มึงเริ่มขุดอันนี้ดิ กูเกลียดว่ะกูเงียบ มีหินเยอะไหม
มีนิดเดียว
ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยโอ้ what the fuck ไปละ เกลียดกูเงียบ กูเงียบอยู่ มาพ่อง รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและไม่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ท่านผู้ชมอาจไม่ดูก็ได้นะคะ ของอะไรแตกอะ
ของข้าเอง
ของแก แก กูเงียบ โอ้ได้ยินเสียงซอมบี้เหรอหนึ่ง สุดยอดสุดยอด หลังจากที่ขุดไปแล้ว ได้ redstone เยอะมากเลยนะครับผม กูมันเงียบโอ้ เย่ โอ้มีฐานด้วย ขุดขุดขุด ทำไมมันเหมือนมันเดี๋ยวก่อนว่าไปหาถ้ำขุดดีไหม
ยังไง
กูว่าเหมืองนี้ไม่ดีว่ะ ไปเดี๋ยวไปหาถ้ำขุดเถอะขี้เกียจละไม่มีถ้ำนิดหนึ่งเลย โอ้ขี้เกียจขึ้นอีก แต่แต่คลิปแป๊บแม่งมา
ตอนนี้เปิ้นขึ้นม้าเนี่ย
เฮ้อ ฮะอะไร
ตอนที่เปิ้นขึ้นม้าเปิ้นหาอย่างหมอหู้
เฮ้ยพูดไทยสิกูอัดคลิปแล้วเนี่ย
อาชีพเหรอ
เออจะแนะนำให้ว่าคุณหนึ่งเป็น คนอะไรคนไหนวะ
คนไหน
คนเหนือนะครับผม
คนนี้ก็เป็นคนเหนือเหมือนกันครับ
เออกูก็เป็นคนเหนือกูกับคนอีสานนะมาโอ้โห
เป็นลูกครึ่งครับผมอะ
what the fuck
อะไร
มึงดูซอมบี้ดิ
นายอยู่ตรงไหน
มันลงมาแล้ว เออเออเออ
ซอมบี้
อู้ฉันมีทะเลทรายด้วยนะ
ซอมบี้ทะเลทรายเหรอ
เออ ก็คือกูเกือบตายไม่ตายหรอก รถคนนี้ไม่ตาย
ดูตัวไหนสิ
อุ้ยอู้ไม่ลดเลยเหรอ ซอมบี้ยังคมเลย
เออซอมบี้โคตรโหดอะ
มันไม่ดรอก
เหนือซอมบี้เลย
เกาะให้เลย โอ้หาอะไรเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปสู้ของครับนี่เอาไป เอาไปเอาไปเอาไป อย่า เอาทำหาอะไรเนี่ย โอเคใครเห็นไม่ชัดก็กรุณาเปิดแสงเปิดแสงด้วย แย่เพราะ
เราจะไปหาถ้ำกันขุดกันใหม่ใช่ไหม
ใช่อะ
โอเคงั้นเราเก็บ
อย่าให้ตัวนี้มันตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีมันมีลูกขี่อยู่ข้างหลังด้วย
เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะ
เฮ้ยมันมีลูกขี่ข้างอยู่ข้างหลังด้วยโคตรเฟี้ยว
เดี๋ยวเราเก็บของก่อน
ดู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 เห็นไหมเห็นไหม
ไหนไหน
ลูกขี่อยู่ข้างหลัง
งอ นี่หาเหว
เหี้ย
มาทำอะไรวะ
เหี้ยเฮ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 ้ยซอมบี้เป็นหาหอกอะไรมั้ย
ตกใจเลย
อืม
ตกใจสิทำได้
เหี้ย
อยู่ดีๆซอมบี้มาหาเฉยอะ
สังเกตได้ว่า โบราณเขากล่าวไว้ว่า เห็นน้ำแบบนี้มันต้องมี พีระมิด มันต้องมีพีระมิดอย่างแน่นอนเห็นแล้วเอ้ยมันใช่พีระมิดไหมวะ
นายอยู่ตรงไหน เน็ต
มันใช่พีระมิดไหมนั่น
เน็ต
อะ
นายอยู่ตรงไหน
ตรงมาเลยไอ้ตรง นั่นแหละ แล้วนายก็จะเห็นโอ้ย มันไม่ใช่พีระมิดไอ้เหี้ย
เราเห็นซอมบี้ใส่เกราะเต็มเลย
เออเห็นไปเลยเอาไม่เงียนหรอกกูเงียน
เราเราจะสู้มัน
เออ เออเออเอออ้อเชี่ย
อ้าวไม่ได้ของเฉยอะ เราไม่ชอบเลย
มันบอกว่ามันเงียน มันก็เลยบอกว่าไม่ชอบ มันเงียน โอ้อยากเห็นพีระมิดสักครั้งอ่ะ เฮ้ยตามหาพีระมิดไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยหาอะไรนั่นน่ะ โอ้ย เฟียว อ่าเฟียว เฮ้ย skeleton โอ้เห็นนาน
เราจะตายแล้วเราจะตายแล้ว
เด็กยำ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  โอ้ยโง่ยำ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  เฮียเอาชิบหายแล้วไง
ชิบหายสิ
เอือ what the fuck ผจญภัยครั้งนี้อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่เฮีย
กินอาหารก่อน จะตายแล้ว
เอ้าทำไมมันเห็นเยอะจังวะ
เห็นอะไร
เสียละ
โอ้ย
เห็นแม่งเยอะว่ะ
น่ากลัวว่ะ
อุ้ย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยฮะ
ทะเลทรายหอกอะไรไม่มีพีระมิด มันก็โตโตนะ ไม่เห็น
รู้ไหมแหลมอะไร
เสียเสี้ยวพีระมิดเลย
เนี่ย แหลมอะไรตลก
เหลมคอย
แหลมฉบัง
คอยสวัสดีคนไทย
นายอยู่ตรงไหนวะ
เออจบเออจบไปนู่นแล้ว
เห็นมาเยอะมาก
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ โอ้นึกว่าหมู่บ้าน เอ บี ซี เหี้ย วิ่งมาแทบตายไอ้เหี้ยทะเลทรายมีฝนตกด้วยเหรอ What
ที่นี่ฝนก็ตกนะ
ทะเลทรายมีฝนตกด้วย
อุตส่าห์ครับดาบเหล็กมา ไอ้ห่าเอ้ย
มึงจะค้าทำหอกเลย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ต้องไปตาม
นั่นแหละไปตามนั้นแหละแล้วจะเห็นเราแม่งมีโคตรเยอะอะ โอ้
เน็ตนายมีเลสโตนไหม
มีทำไมไม่มี
เมื่อกี้ฉันนายขุดไง
มีอยู่เลดโตน
นั่นไงเจออีกอันแล้วอยู่นู่นน่ะ เลสโตนมันอยู่ในถ้ำนู่นใช่ไหม
ไม่รู้ ปะปะดา
ที่นายลงไปเมื่อกี้
ฮะ
ที่ถ้ำเราที่เราสร้างเมื่อกี้ ใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยเจอถ้ำ
เราก็เจอแล้วขุดไอ้บล็อกตรงนี้ บล็อกทะเลทราย
เราไปก่อน ไปแล้ว
ขุดมันเอาไว้ทำบ้าน เออเออ
พีเอสมัน
เออ
เรามีเหล็กเราจะคราฟ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แต่ไม่ต้องห่วงเรามีเพียบ
มีอะไร
อีกแล้ว
โอเค
อ้าวทำไมมันเร็วชิบหายเลยวะ การผจญภัยครั้งนี้ เร็วมาก
ฝนตกเยอะจัง
แม่งยังไม่ให้พักเลยเหรอวะ
ใช่ เยอะเลยนะมึง
กูเงียน
มึงมันกี่
กูเงียน
มึงมันกี่
กูไม่ใช่เกย์คนที่อ้วนๆนั้นจะชอบเป็นเกย์นะครับ
ใครว่าอ้วน
อ่า
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ใช่คุณเน็ตอ้วน ไอเน็ตมันอ้วนอ่ะ
คนหนึ่งอ้วนเว้ยสัส
อ้าว กูน้ำหนักแค่สามสิบสองเอง
โอ้ยเหี้ย อ่ากูน้ำหนักแค่สามสิบเอง
ไม่ต้องมาโม้เลย
เออกูไม่โม้
มีสี่สิบกว่า
เออผมโอเคขนาดกูพร้อมกว่ามึงนะเนี่ย โอ้ what the fuck
พร้อมเหี้ยอะไรเรา
แม่งเอ้ย เพื่อนกูจะว่ากูไหมเนี่ยกูพูดคำหยาบ
ใครวะ
มึงชวนกูพูดคำหยาบ เอ้าเห็นกันละเออมันเหมือนเดิมใช่ไหม
ไหนวะ redstone อะ
ทำไมมันเห็นเยอะจังวะ
อ้าวเน็ต redstone มึงอยู่ไหน
ในไปปาก หรือตัวกูอยู่ในปาก ถามดีๆไม่ชอบต้องตอบกวนๆ
อ้าวกูสาค้า pickaxe เหล็กมา ไอ้ห่า อย่าให้กูเกรียนใช่ไหม
สร้างบ้านใครบ้านมันดู
เอาจริง
เออ
มึงอยู่ที่ไหน
ทะเลทราย
ที่กูตรงไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่รู้จำจำที่ไปไม่ได้แล้วต้องดูคลิป สิบสองนาทีแล้วโอ้ทำไมมันเร็วชิบหายเลยวะ ขอพักน้อย
เนื้อลดไป เยอะเลย ตอนนี้หิวไวมาก
ใคร อยู่ทะเลทรายเด็กน้ำเข้าไปเดี๋ยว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 
ฮะตรงนี้ก็เป็นห้องธรรมดา พีระมิดห่าน
ขุดให้ไปเยอะๆครับจะเอาไปทำบ้าน
เดี๋ยวเราตามไป
ตามมาเลยถ้าตามได้
นั่น นายอยู่นั่น
ไหน
ใกล้ๆเอง
อ้าว เหี้ย
ไอห่าน
กูไม่ใช่ห่าน
<laughs> มึงมันห่าน ห่านกระบองเพชร
อาชิบหายแล้วไง
ไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว
เป็นเหี้ยอะไร
ลงมาเป็นแถบเลยไอ้ห่าน
นี่ดีกว่า ขุดอย่าให้เหลือ โอ้ฟ้าร้องใช่ไหม
คุณผู้ชมครับตอนนี้
ตอนนี้เกิดอาการฟ้าร้องมากเลย
เอ่อ ฝนตกอ่ะ
เออวันนี้ฝนตกใช่ไหม เฮียนะไงโอเคครับ
ถ้าใครจะมาเที่ยวหาก็พวกผมอยู่
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม
ที่ โรงเรียน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว